นี่ครับที่ชาวบ้านเขาเรื่องลือกันนะฮะที่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัด วังประหลัดนะฮะ วัดวังประหลัดสามัคคีนะฮะมาอยู่ที่ นี้ฮะเป็นที่ฮือฮากันอย่างที่ผู้ชมนะฮะ
ออกได้เนาะสองหัวเลยเนาะ นี่วัวสองหัวนะครับ
คือเขาออกมาเขาก็เสียเลยใช่ไหมครับเขาก็ตายเลย
เสียเลยครับ เสียสมบูรณ์มากเลยเดิน
ที่แรกออกมามันยังขนาดนี้ได้ก่อน
ออกมายังเป็นอยู่แม่นบ่ครับตอนแรก
นี่แหละครับก็เป็น อย่างที่ว่าเนาะนี่ก็ชาวบ้านเขาก็จะได้แบบนี่มีคำมาคำพูนะครับคำมาคำพูเหมือนเดิม แต่ในส่วนของตัวเลขนั้นก็เป็นเรื่องที่แปลกก็ไปตีกันเอาเองนะฮะท่านผู้ชมครับ แปลกันเอาเองวัวก็น่าจะสี่ขา วัวสี่ขา หัวสอง
2 0เหรอ
ก็ประมาณนี้ครับถ้าเราจะตี ถ้าเราจะแปลใครแปลออกใครแปลเห็นแล้วก็ใครที่ ในส่วนของการเห็น ในส่วนของที่แบบเคยออกมาแล้วออกเป็นเลขอะไรก็แบ่งปันกันด้วยในส่วนที่ใครเคยเห็นนะมันก็จะมีหลายๆพื้นที่ผมส่งคลิปมาให้อีก
ใช่
ไอ้นั่น ไม่ต้องบอก สภาพใหม่ๆเลยเนาะเพิ่ง เขาเพิ่งคลอดเมื่อเช้านี่บอก
เมื่อวาน
เมื่อวาน
คอนเมื่อวานตอนไหนตอนแรกบ่ครับ
ครับ
อ๋อตอนแรกนะครับ ก็สมบูรณ์
เป็นสองล่างเนาะ
เป็นสองเหมือนสองล่างเหมือนสองล่างเหมือนขานี่ขาก็เป็นแฝดดูขาหลังมันก็เป็นแฝดนั่นนะ
สมบูรณ์เลย ขาแฝดสองขา
ขาก็เป็นแฝดสองขาขาหลัง แต่เดี๋ยวมาดูขาหน้านะครับ <coughs> ขาหน้าเป็นขาเดียว แต่ขาหลังเป็นขาแฝด
ตรงนี้เห็นตัวเลขป่ะครับ ขาก็จะเป็นสอง
อ้าว บ่ได้กดอ้าวบอกแต่บักโดด โอ้ย ขาดเนาะ
ขาก็เป็น สอง นะ
ขาก็เป็นสองขาครับ
หัวสอง หัวก็สอง
ดูครับ ขาก็เป็นขาสอง
วัวสองหัวเนาะ วัวสองหัว ขานี่เราไม่รู้ว่าลักษณะขาเขา
ตีเป็นอะไรดีครับถ้าตีเป็นเลขนี่
หนึ่ง
ยกขึ้น ขามันก็ดีคือเก่าเลย
ขาก็ดีขาเป็นแฝดใช่ไหมครับ
หนึ่งสอง สามสี่
บ่ขาบ่มีแฝด
ก็
มีห้าขานะ
บ่มีสี่
1 2 3 4 5
บ่มันก็ไม่สีต้นขามันพับไปผุนต้น
อ้าวไม่ใช่บ่
ขามันครับผม
4บ่อ๋อ
ขามันยาว ขางัวยาวโอ้งัวพันธุ์แบบสมบูรณ์แรงเป็นงัวพันธุ์ขามันเลยใหญ่
ขามันโค้งเลยเห็นไหม
นี่ผมว่าขานี่มันเหมือนออกแฝดๆนี่ผมว่านี่ตรงนี้
ต้น
ใช่ไหมครับ
งัดขึ้นเบิ่งมันงัด
ฮะ
ไม่ใช่หรอก
ใช่บอก
ขึ้นเบิ่ง
มันเป็น
งัดขึ้นเบิ่งมันเป็น
ไม่ใช่มันเป็น
ผมมันเหมือนว่าขาแฝดใช่ไหม
มันเป็นช่วงนี้ขานะเวลามันพับอย่างนี้นะ
อ๋อขาพับ
ไม่มันพับ
อันนั้นหางมันขาพับ
เฉยๆ ผม
ขาใหญ่ขาเขาใหญ่เขาเป็นวัวพันธุ์ใช่ไหมครับ
ตอนแรกๆผมคิดว่าเป็น
ช่วงมันครับมันเป็นวัวพันธุ์
บ่
วัวบ้านบ่
งัวพันธุ์
เป็นว่าตัวผูมันพันอยู่
งัวไอ้ งัวพันธุ์
งัวพันธุ์
ครับงัวพันธุ์
พันธุ์บามันนะ
พันหูใหญ่นะ
พันธุ์ใหญ่
ยาว
พันธุ์หูใหญ่
หัวนี่ออกมาเป็นแฉกเลยนะครับ ส่วนมากเขาก็จะดูกันตรงนี้ไหมฮะตัวเลขมีแป้งมีอะไรชาวบ้านนะนี่ก็คือเป็นหนึ่งความเชื่อ้
มันขึ นเป่งอยู่หลัง
บ่
จมมันมาจมใส่
อ๋อ
จมเสียถังบ่ครับ
มันจะฉีดยาแล้ว
เอาไปฉีดหรือยังครับเนี่ย
ติดแล้ว
420ถ้าแปลเป็นหวย420
เขาว่าดึงออกมามันยังหายใจอยู่
บ่
หายใจเลยมันดึง ก็เลย
ก็เลยไป
ดึงออกมายังหายใจโรยรินอยู่
จ้ะ
คอยเดือนเราเป็นคนดึง
บ่
ว่าคอยเดือนดึงคอยเดือนแล้วมาบอกว่า
ดีทางเขาถือว่าเขาไปแล้วแต่เขาอยู่ห้องจะลำบากเพราะว่าเขาสองหัวไง
ไม่ลำบากแล้วก็โด่งดังไปเลยครับ
แต่ว่าดัง แต่ว่าใครหวยวันนี้ถือก็ดังเลยวัดนี้
ถ้ามองอย่างนี้จะมองเป็นตัวเลขนะครับถ้าท่านดูดีๆครับ
นี่ก็มีดอกไม้เนาะดอกไม้มาให้นะครับ
ดอกไม้เทียนพวงมาลัย
ดอกไม้ใส่มาเบิดละ
ดอกไม้ธูปเทียนใส่มา
มีผู้เหล็กเลยไม่เบิด
นะครับ ก็นี่แหละครับทะเบียนรถก็97ทะเบียนรถขนมานะครับ97นะครับไอ้สองกล่องที่ บรรจุภัณฑ์ก็จะเป็น วัดบางประหลาด44หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็คือความชอบนะครับ <laughs> ในกล่องเนาะก็ใกล้วันเวลาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวทางนี้ทาง ด้านหน้าที่เขาก็จะ มาดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเอาไปตามไว้เพื่อให้ ชาวบ้านนะครับมาดูกันนะครับ
นั่งไทยดิ
ใครเดินไหม วัน ตรงไหน ไปตรงไหนกันตรง มือแบบซ้ำเลย ผมไปกวนเลยไปกวน เอออ่ะ เออจะ ฮะเอา ไปนี่
พี่ทินน้ำหนักกี่กิโลครับผม
น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ 7.9 ครับ
7.49
ครับ
ครับ แล้วก็ความยาวครับผม
แล้วก็ความยาวน่าจะอยู่ประมาณ1.20 เมตรครับ
เมตร 20เนาะ
ครับ
ครับผม พี่ทินนะครับ บอกว่าน้ำหนัก 7.49 ก็น้ำหนัก ความยาว
ไปคืนนี้นี่
ใช่ครับใช่